กับ
PeeMai PeeMai อวบอะ หน้าฟัดอะ
ที่สีจะผอม
ถอยไปอีกถอยไปอีก
หน้าฟัดอะ
ถอยไปอีก
เห็นไหม
หน้าหน้าฟัดอะ ขวัดขวัดใส่ฟ้า
เอ๊ะเรา แต่เป็นอยากจะเป็น
หน้าขวัดอะปีไหมเออปีไหม
เมื่อก่อนหนักเจ็ดสิบเลยนะ
ตอนเจ็ดสิบเหรอ
เมื่อสามเดือนที่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบนี่ก็
หนักเจ็ดสิบกิโลนะ
โอ้ น้ำหนักเจ็ดสิบนี่ก็ใช้ได้อยู่นะ
ตอนนี้เหลือห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เหรอ
ป๊าด
อุ้ยทำไมเก่งจังอะทำไมลดได้อะ
ทำไมได้งั้น ทำไมได้อะ
ดู ดูกางเกงก่อนยังไม่ได้ซื้อใหม่นะ แบบหลวมมากแบบ เอามือเข้าไปแบบสองมือสบายเลยอะ
อุ้ยอยากเอาไปใส่จัง
ทำไมเป็นคนเรื่องนี้
ที่หกเคแล้ว
บอกว่าเอามือใส่อ่ะ
อยู่ข้างนอกเลย
เดินไปข้างนอกเลยโอ้ย
เดินไปข้างนอก
เมื่อก่อน
โอ๊ย
เลย
จอเล็กมันก็ เวลาอยู่จอเล็กเหมือนก็ไม่ได้ใส่นี่ปา
ไม่อยากดูตอนจอหลังเนี่ย เราก็น่ารักอยู่นะพูดถึงอ่ะ
ใครจะไม่ฆ่าตัวตายกลางไร้เด็ดขาด
พูดถึงอ่ะเราก็น่ารักอยู่นะเหมือนตุ๊กตายางอยู่
อีกแล้ว น้องตุ๊กตายางอีกแล้ว
เหมือนอยู่เหมือนอยู่เหมือนตุ๊กตายางอ่ะเหมือนจริงๆ
ผู้ชายน่ารักมากเลย
ผู้ชายคนไหน
เหมือนตุ๊กตายางจริงๆเราอะ
ห้องข้างๆเลย
มีค่ะมีค่ะ
มินสวัสดีครับ
น้องมีค่ะ